ไทย
นี่ สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel ครับ YouTube ครับ นี่เป็นผลงานเช้านี้นะของของคุณป้าเลยนะครับ
ป้าบุญเจือจ้ะ
ป้าบุญเจือเนาะไปหามาได้เมื่อเช้านี้
ป้าบุญเจือทองพัว
อันนี้ไปหากี่โมงครับเนี่ยตั้งแต่กี่โมง
ไปแต่ตีห้า
ตีห้าโอ้ตีห้า
ได้มากบุงหนึ่ง
ได้มาหนึ่งกระบุง
ได้ร้อย
อันนี้เป็นเห็ดอะไรครับเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
เป็นเห็ด
น้อง
เป็นเห็ดหน้าเล่หน้าหมองจ้ะ
เห็ดนั่นแหละน้ำหมอง ส่วนใหญ่จะเป็นเห็ดนี้เนาะ
แล้ว ส่วนมากก็เห็ดนี้
อืมช่วงนี้เห็ดนั่นแหละน้ำหมองเยอะ
เห็ดหน้าเล่หน้าหมองเห็ดดินจ้ะ
เห็ดดินใช่ไหม
เห็ดดิน
นี่ผลงาน
ดินเนดอน
นี่ผลงาน โอ้โห เห็ดบ้านกกอกเยอะมาก แล้วก็มีผักนี่ด้วยนะหนึ่งอย่าง ผักอะไรไม่รู้เนี่ย
ผักผักออบแอบจ้ะ
ผักออบแอบ มันมีรสชาติไงครับเนี่ย
เปรี้ยว
ออกเปรี้ยวๆเนาะ
เปรี้ยวเปรี้ยว
ผักแกงใส่เห็ดเหรอ
แกงใส่เห็ด
อืม แกงใส่เห็ดแล้วมันเข้ากันดีใช่ไหม
จ้ะ
โอ้ ผักออบแอบนะ
ผักออบแอบ
ออบแอบออบแอบเออผักออบแอบ
เห็ดเครือเด้อครับเด้อ
เป็นเครือ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อพาผมไปหาด้วยได้วันนี้
ครับ
พาไปดูชี้ต้นหน่อยเป็นต้นไง
มันโอ้โหนอนเรื่องเตือกับ
แล้วผ้าเพิ่นไปไก่อะไรเนี่ยไป
ผักออบแอบ
น้อยน้อยไป
เรื่องเตือกับพ่อเรื่องเตือกับบ่พ่อได้ครับ
มันไม่ได้แต่ทีน่ะ ไม่ได้แต่
วันนี้ไปเก็บเห็ดนะไม่ต้องพาไปไกลเด้อเออ
เงินแล้วก็ผ้าขึ้นไปด่านอาดนั้นแล้วจังไปเลยไม่ต้องหาหลายบ้องไปเยกนั้น
อืม
ไปแบไปงะเพื่อ
อันนี้เขาแบ่งขายถุงถุงละห้าสิบบาทนะ
ถึงละห้าสิบบาทจ้ะ
อืม ไม่แพงเลยเนี่ย ถ้าอยู่กรุงเทพนี่ขายไม่ได้นะเนี่ยเนาะ
อันนี้เห็ดไข่ครับนี่
เห็ดไข่
ครับเห็ดไข่หอมเห็ด
อืมนี่คุณพ่อนี่
ครับ
ระดับ professional เห็ดเซียนเห็ดนั่นนี่
ครับเชียนเห็ดเบื่อบ่เอามาครับเอามาเนี่ยกินได้เบิด
เบื่อบอมาก อืม
คำว่าเบื่อนี่คือเมา
คำว่าเบื่อคือเมาเอาถ้างั้นถ้างั้นผมก็เอามากินได้แต่ผมจะต้องไม่ต้องเปลืองเบียร์เปลืองเบียร์
ครับ ถ้าถ้าถ้าพวกผมเอามานี่กินได้เลยครับ
<laughs> อ๋อเหรอ
ถ้าคนไม่เคยนั้นยังสงสัยครับ
เบื่อแล้วคือเมา
แสดงว่าเราเนี่ยก็เบื่อตัวนี้เนาะ
อืม
ใช่
กินเข้าไปก็เมา
เมา
เอาเบื่อนั่นแหละเอาเบื่อหน่อย
อันนี้อันนี้มันตายเลยได้อันนี้ คันเบื่อเห็ดนะมันตายได้
อันมันบ่คือเบื่อเราได้นี่ครับ
อ๋อไม่เหมือนกัน
ครับ
อันนี้กระเป๋าอีแม่วะเนี่ย
อันขั้นเบื่อนี่นะมันสิไป
เบื่อแล้วตาย
แม่จะไปยี่บ่
ทางไหนเอาไปเผาหลายกว่าเลย
ไปอยู่จ้ะ
ไปเผาหรือเปล่า
แม่ อันนั้นหนูพายให้เด้อหนูจะเอาเขาใส่นี่
<laughs> อืม นี่เดี๋ยวไปอีกรอบนึงใช่ไหม
ไป
ครับ
เดี๋ยวเราไปหาอีกรอบ
อีกรอบ
นี่นี่เห็นอะไรนี่พ่อ
เห็ดละโงกจ้านั่นน่ะ
เห็ดละโงกครับ
เนี่ยนึก
ครับละโงกเหลือง
มันไม่เยอะ
ไหนว่าวันนี้จะจะพาผมไปเก็บ
อุ้ยไม่ใช่เห็ดละโงกจะออกอีกบ่นี่
เออ อันอันเพราะว่าตัวนี้ตัวนี้นั้นว่าวนั้นมันสีแคบก็เพื่อนนี่แต่แต่แต่นี่แกงครับ
แซ่บกว่า
ตัวนี้หนึ่งหนึ่งหนึ่งครับ
มันลอยห่อเขาอยู่ตัวนี้บ่เนี่ย
อันนี้แกง
เรียนอยู่
ครับตัวนี้แกงแซบตัวนี้หนึ่งแซบครับ
กินยางได้นะ
อันนี้หนึ่งแซ่บ
กินยางน้ำทางอ่ะ
ครับหนึ่งแซบ
อืมหนึ่งกินน้ำพริก
ครับ
ลาบก็ได้ป่นป่นป่นเห็ด
ปนปนปนต้องเป็นเพิ่นผู้มาคมบายนี่ครับ
ไหน
ถ้าปนนะมันต้องเป็นตัวนี้ครับนี่
โอ้นี่ถ้าป่นเนาะ
นี่ ถ้าปนมันเป็นเห็ดไข่ครับ
เห็ดไข่
อันนี้แกงครับนี่ปนครับ
อันนี้แกง โอ้เนาะ ขอทานได้นี่
อันนี้เขาเอิ้นเห็ดละโงกเหลืองครับ
ละโงกเหลือง
ครับ อันนี้เห็ดไข่ครับละโงกขาวบ่ได้ครับ
เห็ด
ชาติบ่ได้ไปบ่
โอ
ไปกันหมด้นั่นล่ะ
แล้วผัดน้ำมันหอยได้ป่ะ
โตแล้ว
ไปสิอยู่ร้านจ้ะ
มัน
ผัดน้ำมันหอยไหม
มันมันหนึ่งมันผัดนี่มันสงสัยยันมันบ่อยากสุกนะครับ
ไปทั้งเบิด
ก็ไม่นึ่งเอาไปลวกก่อนตัว
ก็ต้องหนึ่งก้อนอาจจะได้ครับหนึ่งให้มันสุกก่อนนะ
อ่านึ่งก่อน อ่า ครับ
ถ้าถ้าแม่นเฮ็ดนี่ถ้าแม่นมันบ่สุกนี่มัน
ทำมือชุกเสียก่อน ทำมือชุกแล้ว
มันย่านมันทำให้ท้องเสียน่ะนะครับ
พัดก็ได้เมื่อไปไว้
อ๋อ
แต่ว่าต้องให้สุกซะก่อน
ท้องเสียนะ
ต้องให้สุกซะก่อน
ครับสุกซะก่อนให้ผัดได้ครับ
ครับ
ถ้าผัดโลดย่านมันบ่สุกนะ
อ๋อ นี่วันนี้ได้มาเยอะเลย
เฮ็ดละโงกน้อยเฮ็ดละโงกเหลือง
เห็ดละโงกน้อยเห็ดละโงกเหลืองอ่ะแดงๆนี่เห็ดอะไรนี่
เฮ็ด
เห็นน้ำมากจ้ะ
เฮ็ดน้ำหมากครับ
เห็ดน้ำหมากอืมน้ำหมาก
น้ำน้ำหมากผู้เฒ่าครับ
น้ำหมากผู้เฒ่า
ครับเฮ็ดน้ำหมากผู้เฒ่า
เห็ดน้ำหมาก
เฮ็ดน้ำผู้นมมันบ่มีน้ำหมากมีแต่น้ำลาย
ไปพวกก็ร้อนไปดูไปเอาเฮ็ดดู อ่ะเอาไป
ห้าสิบบาทนี่ได้เยอะมากเลยนะ
ครับ
เยอะมาก
ป๊าดคุ้มเลยเนี่ยห้าสิบบาทเนี่ย
ดีดีกว่าซื้อแนวอื่นครับ
ดีกว่าซื้ออย่างอื่นนะ
ครับสมมุติว่าสิซื้อปิ้งไก่นี่มันก็เฮ็ดได้ก็บ่ได้หลายซ้ำนี่อยู่แล้ว
เจ้
อันนี้สมมุติว่าเอาไปหนึ่งมันอิ่มสองคนผู้ได้อย่าง
สองคนหมดเลยเอาไปแกงได้หม้อหนึ่ง
ครับ
โอ
เฮ็ดเด้อครับเด้อถุง
้
เห็ดสวยๆนะจ้าถุงละห้าสิบบ
ละห้าสิบบาทครับ
งามแท้เนาะ
าท งามเด้
เฮ็ด
อ
งามงาม
มาเฮ็ดฮักก็มาฮอดครับบ่แม่นมาใหม่
ชุ่มนี้ให้งามชุ่มประเทศนี่
แม่นอยู่งาม
ๆอันนี้อันนี้เฮ็ดฮักก็มาฮอด
จ้าแม่นอยู่
อืมเฮ็ดก็มาฮอด
หามาจะโดน
ห้าสิบสิบห้ายี่สิบยี่สิบห้าเอาเช้านี้ได้สองร้อยสิบแล้ว
จ้า
อืม
เหมาหมดแล้ว
มาตรฐานค่าแรงขั้นต่ำ ได้แล้ว
อันนี้ที่ที่เหลือนี่ไปให้ให้เต่ากินก็ได้นี่ครับ
เนี่ยนะเต่าไหน
ครับเต่าเต่านี่มักเห็ดครับ
อ๋อบ่
ครับ
อ๋อเต่าชอบกินเห็ดบ่
ครับเต่าแล้วช้อบกินเห็ด
โอ
มันเฒ่านะคนบ่มัก
อ่า
เต่ามัก
สุดยอดครับ เห็ดบ้านกกอกครับเช้าเช้านะมีเอ่อชาวบ้านก็ออกไปหาแล้วก็สร้างรายได้ให้กับชาวบ้านนะครับพอได้อยู่ได้กินเนาะพอได้เอ่อ
พอพอพอได้เป็นวันๆครับ
พอประทังชีวิตเนาะไปวันๆนะฮะ
พอได้ซื้อไอ้ผงชูรสน้ำปลา
อ๋อแต่ถ้าโชคดีก็ได้เยอะก็ได้เป็นพันเหมือนกัน
ครับ
แต่วันนี้ก็ถือว่านี่รอบเช้านี่ได้มาสองร้อยสิบแล้ว
ครับ
แล้วเดี๋ยวไปอีกรอบนึงก็อาจจะได้สองร้อยสิบก็เป็นห้าร้อยวันละห้าร้อยก็โอเคแล้วเนาะ
ถ้าขายหมด
ถ้าขายหมดนะ
ครับ
โอ้
ไปเสร็จหรือยัง
สุดยอดครับเสร็จแล้วเสร็จแล้วไปเดี๋ยวผมไปเก็บเห็ดด้วยนะฮะ
เจ้าเคียวฮอนแม่เขานะกับน้
คลิปนี้ตอนเช้าๆเนาะ
เขาคอยอะไร
ก็ถ่ายให้ดูนะว่าชาวบ้านเขาไปเก็บ
ำเอาไป
ตาไปเก็บ
เห็ดมาได้นะขอบคุณครับสวัสดีครับ
ไปไหมเพราะอะไร
คอยสิ